บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 27 เดือนเมษายนในหัวข้อเรื่อง เรียนรู้จากความเขลา และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 10 ข้อที่ 1 ถึงข้อ 14 นะครับ พระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 10 ข้อที่ 1 ถึงข้อ 14 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า แมลงวันตาย ย่อมทำให้น้ำมันที่มีกลิ่นหอมบูดเหม็นไป ความเขลานิดหน่อย ก็หนักกว่าสติปัญญาและเกียรติยศ จิตใจของคนที่มีสติปัญญาย่อมอยู่ที่ข้างขวามือของตน แต่จิตใจของคนเขลา ย่อมอยู่ที่ข้างมือซ้ายของตัว แม้เมื่อคนเขลากำลังเดินไปตามทางเขาก็ขาดสำนึก และตัวเขามักแสดงแก่ทุกคนว่าตนเป็นคนเขลา ถ้าใจของเจ้านายเกิดโมโหขึ้นต่อท่าน อย่าออกเสียจากที่ของท่านเพราะว่าอารมณ์เย็น ย่อมระงับความผิดใหญ่หลวงไว้ได้ มีสิ่งสามาน ที่ข้าเห็นภายใต้ดวงอาทิตย์ประหนึ่งว่าเป็นความผิดซึ่งมาจากผู้มีอำนาจ คือคนเขลาถูกแต่งตั้งไว้ในตำแหน่งสูงใหญ่ และคนมั่งคั่งรับตำแหน่งต่ำต้อย ข้าพเจ้าเห็นทาสขี่ม้า และเจ้านายเดินที่พื้นแผ่นดินอย่างทาส ผู้ใดขุดบ่อไว้ผู้นั้นจะตกลงในบ่อนั้น ผู้ใดพังกำแพงทะลุเข้าไป งูจะขบกัดผู้นั้น ผู้ใดสกัดหิน ผู้นั้นอาจเจ็บเพราะหินนั้น ผู้ใดผ่าขอนไม้ ผู้นั้นจะประสบอันตรายเพราะขอนไม้นั้นได้ ถ้าขวานทื่อแล้ว และเขาไม่ลับให้คม เขาก็ต้องออกแรงมาก แต่สติปัญญาจะช่วยให้บรรลุความสำเร็จ ถ้างูขบเสียก่อนที่ทำให้มันเชื่อง หมองู ก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรแล้ว ถ้อยคำจากปากของผู้มีสติปัญญาก็มีคุณ แต่ริมฝีปากของคนเขลา จะเผาผลาญตัวเองเสีย ถ้อยคำจากปากของเขาเป็นความเขลาตั้งแต่เริ่มปริปาก ตอนจบก็เป็นความบ้าบออย่างไร คนเขลาพูดมากซ้ำซาก มนุษย์หารู้ไม่ว่าเหตุอันใดจะบังเกิดขึ้น ใครเล่าจะบอกเขาได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นเมื่อเขาล่วงไป คุณผู้ฟังครับ มีชายคนหนึ่งเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อในเมืองวุลลองกอง ของออสเตรเลียนะครับเขาวางธนบัตร20เหรียญบนเคาน์เตอร์ และขอแลกเงิน เมื่อพนักงานเปิดลิ้นชักใส่เงิน ชายคนนั้นชักปืนออกมาแล้วก็บอกให้ส่งเงินทั้งหมดในเครื่องจ่ายเงินให้กับเขา ซึ่งพนักงานก็รีบทำตาม ชายคนนั้นก็คว้าเงินสดจากพนักงานแล้วก็หนีไปโดยทิ้งเงิน20เหรียญไว้บนเคาน์เตอร์ เขาได้เงินไปทั้งหมด15เหรียญ คุณผู้ฟังครับบางครั้งเราก็ทำเรื่องโง่เขลาเช่นนั้น แม้ในขณะที่เราพยายามจะทำสิ่งที่ถูกต้องซึ่งต่างจากขโมยคนนี้ สิ่งสำคัญคือเราเรียนรู้อะไรจากการกระทำที่โง่เขลานั้นหากไม่มีการแก้ไข การตัดสินใจแย่ๆของเราอาจกลายเป็นนิสัยซึ่งจะกำหนดคุณลักษณะของเราเราจะกลายเป็นคนเขลาและก็ขาดสำนึก คุณผู้ฟังครับบางครั้งการยอมรับในความเขลาของตนเองก็เป็นเรื่องยากเพราะจะทำให้เรามีสิ่งที่ต้องทำเพิ่มขึ้น เราอาจต้องใคร่ครวญถึงข้อบกพร่องนั้นซึ่งจะทำให้เราเจ็บปวดหรือบางที เราอาจต้องยอมรับว่าเราตัดสินใจเร็วเกินไป และคราวหน้า จะต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เราไม่ควรที่จะเพิกเฉยต่อความเขลาของตนเอง คุณผู้ฟังครับ เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระองค์ทรงสามารถใช้ความเขลาของเราในการสอนและก็สร้างเรา การตีสอนไม่ใช่สิ่งน่ารื่นรม แต่ก็ส่งผลดีในระยะยาว เพราะฉะนั้นขอให้เรายอมรับการตีสอนที่มาจากพระเจ้าและขอพระองค์ทรงเปลี่ยนเรา ให้เป็นเช่นบุตรชายและหญิงตามที่ทรงมุ่งหมายให้เราเป็น คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญดูว่า คุณตัดสินใจอะไรอย่างโง่เขลาเมื่อเร็วๆนี้ นะครับและคุณคิดว่าพระเจ้าอยากให้คุณเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นั้นบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณที่ทรงใช้ความเขลาของข้าพระองค์เพื่อฝึกฝนข้าพระองค์ ข้าพระองค์ขอน้อมรับการตีสอนจากพระองค์เพื่อพระองค์จะทรงทำงาน ในข้าพระองค์ต่อไป และจะพัฒนาเพื่อที่จะให้ข้าพระองค์ มีสติปัญญาและความเฉลียวฉลาดมากยิ่งขึ้น คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ และถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีความประสงค์ต้องการที่จะติดต่อมายังทีมงานของเรา นะครับก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org นะครับ และในส่วนของคุณผู้ฟังที่ได้ติดตามรับฟังผ่านทาง YouTube นะครับส่งข้อความคอมเมนต์นะครับแบ่งปันพระพร มาที่ช่องทาง YouTube ได้นะครับรวมถึงในส่วนของเพจมานาประจำวันด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์พร้อมทีมงานก็ถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เทียบพระเจ้าในฟ้าสวรรค์ มนุษย์เป็นผู้ใด ที่พระองค์ต้องสนใจตัวข้า แต่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง และทรงอยู่ไม่ไกล ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิด พระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า เปลี่ยนแผ่นดินที่เคยแห้งแล้ง พระองค์เทฝนพรำทำให้ใจได้พบความชุ่มฉ่ำ จากเวลาที่เคยขัดสน พระองค์เติมหัวใจ ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิดพระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิดพระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะยำเกรงในพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า ให้พระองค์พอพระทัย ในตัวข้า